ที่จับมือถือปลดไวล็อกไวแบบใหม่นะทุกคน อันนี้คือแบบเราไม่ต้องหมุนให้เจ็บมือเลยนะคะ เขาจะมีตัวล็อกสองชั้นแบบนี้ เวลาทุกคนใช้งานอ่ะ ให้ปลดอันเล็กก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ล็อกแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะลองล็อกมือถือก่อนนะ สมมุติว่าเราใส่มือถือเข้าไป แบบนี้ แล้วเราก็ดันเข้านะคะ ดันเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ล็อกอันเล็กก่อน แล้วเราก็ล็อกอันใหญ่อีกทีนะคะ แล้วก็ค่อยดึงหมวกลงมาแบบนี้ มันก็จะได้แบบนี้เลย ตัวนี้มีอะไหล่นะคะ ใครที่ทำตัวแป้นหัก หรือว่าทำขาหัก หรือว่าทำหมวกพังไปแล้วนะคะ สามารถหาซื้ออะไหล่แยกได้เลยนะคะ หรือใครจะสั่งแบบที่จับพร้อมกับหมวกนะคะ ก็มีอยู่ในตะกร้านะคะ สนใจจิ้มตะกร้าได้เลยนะ เวลาเอาออกก็เอาออกแค่ตัวใหญ่นะคะ เราก็เอาออกได้เลย เพราะว่าเราล็อกเราล็อกด้านตรงนี้ไว้แล้วนะคะ โดยการล็อกตัวเล็กไว้ มันก็จะไม่ขยับค่ะ อ่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้หนาสองเซนนะคะ สามารถใส่มือถือที่มีเคสหนาๆได้นะ